สวัสดีครับพบกับกลัมเบ้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ สบายกันดีหรือเปล่าหายไปนานเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ยุ่งๆนะครับ มีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันล่ะครับ อย่างที่เห็นล่ะครับ นี่ไง หนึ่งครั้งต่อผู้ใช้เท่านั้น เอ่อ จะบอกว่า ก็หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งนั่นแหละ สิบเอ็ด กาชาต่อติดต่อกันนะครับ รวมถึง unit limited แถมชิ้นส่วนดัดแปลงพิเศษด้วยของ Mobile Suit ด้วยนะครับ อืม รับประกันหนึ่งได้ของอะไรเนี่ย เออ รู้สึกเป็นซีรีส์ ชา Counter Attack <laughs> ใช่ไหมครับ ผมก็จำไม่ค่อยแม่นนะครับปุ๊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 บ อ่า Mobile Suit สี่ดาวยังไม่มีด้วยเลยว่าแม็ก อืม อะไรมันจะ สรรพคุณล้นเหลือมากเหลือล้นทนเหลือหลายขนาดนี้เนี่ย คือมันได้ไหม เขาบอกว่ารับประกันนี่คือการรับประกันใช่ไหม เออ มีอะไรบ้างนะในซีรีส์นี้ อื้อหือ นี่เลย ไซโคเฟรมนะครับ ตัวนี้ประเภทป้องกันเนี่ยผมก็ยังไม่มี อ่ะ ก่อกวน โอ้ นี่ก็ยัง อันนี้มีแล้วนะครับ แหม อันนี้เหมือนจะ ไม่แน่ใจ ยังไม่มีก็แล้วกัน อันนี้ยังแน่นอน อันนี้ยังแน่นอน อันนี้มีแล้ว อันนี้ยังไม่มี อันนี้มีแล้วนี่เป็นตัวแถมนี่ให้ฟรีอ่ะ อันนี้มีแล้ว อันนี้ อื้อหือ รุ่นกอบกู้เอกราชเลยตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยมันก็ให้มาเลยนะเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่หกดาวเนี่ย โอ้ เอ๊ะ เรามาหยุดอยู่ที่หน้านี้ทำไมเนี่ย <laughs> เสน่ห์ตึงตราตึงใจเหมือนจะต้อง <laughs> เหมือนเป็นลางไม่ดีเลย โอ้อันนี้ก็มีแล้วครับ เหมือนทั่วๆไปอ่ะ อืม คราวนี้ ผมคงเปิดตู้นี้แหละ ก็ มันใกล้จะจบแล้วก็เปิดได้แค่ครั้งเดียวก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพชรก็มี สี่ร้อย เม็ด อ่า ส่วนตู้อื่นล่ะ อ่า เอาไว้ก่อนนะครับ ตู้นี้ เป็น ประเภทรอบด้านอะรอบด้านผมมีแล้ว แต่ว่ามันเป็นรอบด้านที่เหมือนกึ่งก่อกวน ไอ้กึ่งสนับสนุนไงไม่รู้นะครับเนี่ย พรรคพวกหมดเพิ่มว่องไว เพิ่มอัตราการหลบหลีก สร้างความต้านทานสภาวะมอบ เพิ่มค่าพลังไม่ได้ อืม อ่ะ อ่านยากเหลือเกิน ตัวเองนะครับ เพิ่มพลังโจมตีลำแสงบีม อ่า ตัวที่อยู่หลังสุดลำแสงบีม ลดพลังป้องกัน อ่ะ ไปอ่านดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าอยากจะได้ แถมตัวสีดาวด้วยในซีรีส์เดียวกัน แต่ต้องกดถึงตั้ง สองร้อย เมตรเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ ตู้นี้แหละที่มันน่าสนใจนะครับ ผมรู้สึกว่า สนับสนุนกับก่อกวนเนี่ย สนับสนุนมันถึงแม้มันจะเป็นการย้อมแมวเอามาทำใหม่ไปแปลง แปลงสรรพคุณมาใหม่นะครับ ก็คือหน้าเดิมนี่แหละ แต่ว่า เออสรรพคุณมัน ดู เข้าท่าดีนะครับ ไม่ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ดูครับพลังป้องกัน อืม อย่างว่าเนาะ เจนใหม่ เจ้าปุ่นอะไรเนี่ย อืม อ่ะสองตัวนี้น่าสนใจครับ ซึ่งพอผมเปิดสอง สองร้อยก็จะได้ อ่ะตัวแรก ส่วนตัวนี้ไม่ได้มีคำว่า limited นะครับ เรามีโอกาสที่จะได้นะครับ ก็อาจจะได้ในตั๋วฟรี อันนี้รอบด้านกับประเภทโจมตี ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตคือ unit ใหม่ๆที่เขาทำเข้ามาร่วมศึกเนี่ย รู้สึกจะให้รายละเอียดของ detail ของตัว หุ่นเนี่ย สวยงามมากขึ้นนะครับ ไม่เหมือน อ่าช่วงแรกๆ ปีแรกๆนะครับ โล้นๆ เป็นโล้นๆ ไม่ค่อยมีอะไรเลย ไม่ค่อยมีรายละเอียดลายเส้นลายอะไร อ่ะ ก่อนจะไปเปิดตู้อย่างที่ผมเกริ่นไปนี่ก็เรามาเข้าพิธีกรรมกันก่อนนะครับ พิธีกรรมทางศาสนาความเชื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าดาวเกลือ <laughs> เอาอะไรดี เอ่อ เยอะเหลือเกิน อ่ะ ผมเปิดตั๋วเล่นๆอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ค่าเวลา ซึ่งช่วงค่าเวลาเนี่ย ผมก็จะคิดไปด้วยว่า ผมจะเปิดตู้ไหนเพิ่มอีกเนี่ยเปล่า อืม คุ้มได้คุ้มเสียหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ป้องกันมาดูสิ ไม่มีแจ็คพงแจ็คพอตอะไรกับเขาหรอกครับ ไป ฉีกตัวทิ้งๆไปหน่อย เยอะเหลือเกิน นี่ผมพยายาม login ทุกวันนะครับ ก็ได้เพชรเยอะเหมือนกันนะ อื้อหือ อ่ะหนึ่งดาว กระบวนการหนึ่งดาว แน่นอนนะครับ <laughs> หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสี่มีไหม ไม่น่าจะมีนะ นั่นไง โอ้ เป็นสอง เอ้า <laughs> หน้าไม่คุ้นเลย ซ้ำๆเลยอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยว ตัวรอบด้านเสร็จก็ผมข้ามไปตัวอะไรที่มันมี เอ่อ น้ำ มีเนื้อกว่านี้หน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้มันดูเลื่อนลอย โลแบบไม่มีความหวังอะไรในมนุษยชาติเลย นั่นไง อ่ะ นี่สามดาวนี้เก็บไว้หนึ่งร้อยใบก่อนแล้วกัน ไอ้นี่ก็เก็บไว้สักห้าสิบใบ เหมือนครั้งที่แล้ว คลิปที่แล้วนี่ก็เฮฮาปาร์ตี้ดี อ่ะ สิบเอ็ดดาวเนี่ยครับ สิบเอ็ดดาวเลยเหรอ สิบเอ็ดใบ อืม อร่อย แบบนี้ ดูสิ โอ้โห โอ้โห ตัวสุดท้ายนี้ เออ เออ นึกไม่ออก <laughs> แต่น่าจะอยู่ในซีรีส์ ดับเบิลโอ พักนี้เริ่มทำนายเงาไม่ค่อยถูกแล้วครับ เพราะว่ามันความจำเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็มันเยอะมากแล้วยูนิต ทั้งย้อมแมวไม่ย้อมนะครับ นั่นไง อีกครั้งหนึ่งดิ อื้อหือ ไม่เป็นไร อีกครั้งหนึ่งดิ เออ มีมากกว่าหนึ่งตัวมีไหม นั่น มีมากกว่าหนึ่งตัว แต่ก็ดูเหมือนจะเป็น เอ่อ <laughs> ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้อีกแล้ว นั่นไง โอ้โห เฮ้ย ระดับสี่ดาว หายาก ตัวซุปเปอร์ หายากอะไรล่ะ อืม โชว์ เออ <laughs> โอ้โห หายเมื่อยเลยครับ เล่นเอาสักเก่าเลย ลืมไปเลย มา ฉลองครบรอบสี่ปี มีอะไรครับ มันจะมีอะไรไหม เฮ้ย เอ้า งงสิครับ เป็นตัวที่จะไปเปิดอยู่ในตู้นั้น โอเค งั้นก็ตัดตอนไป เป็นการฆ่าตัดตอนไปนะครับ เพราะเขาบอกว่าเราจะได้ unit ที่ยังไม่มีนะครับ เราจะได้ unit ที่ยังไม่มี <laughs> ลองดูหน่อยแล้วกันนะ อืม ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นตัวป้องกันมานี้ก็ เอ่อ ครบแล้วครับ นิวป้องกันนะ เออ ทำไมมันโล่งอย่างนั้นล่ะ <laughs> มันจะใช่ไหม ที่ยังไม่มีนะ แล้วไอ้ที่บอกว่ารับประกันนี้คือ รับลวงพรางหรือยังไงเนี่ยฮะ อืม เงียบเลย <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้บอกกับตรงว่า <laughs> นึกถึงเทพเจ้าดาวดาวเกลือแวบหนึ่ง เอ้ย แหม ก็ ชำนาญการโจมตีด้วยลำแสงบีม แนวหน้า อืม เฮ้ย ก็ จะบอกว่าไงดี อยากได้ป้องกัน อ้าว ตู้หายไปเลยนะครับ โอ้โห เออ เอาไงเนี่ย หัวหนึ่งเหรอ อืม โอเคครับ มึนงงกันเล็กน้อย ผมว่า ก็คลิปนี้ <laughs> งง ไปแบบงงๆครับ อืม ก็ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ผมก็พูดอะไรไม่ออกเลย เอ๊ะ อยากได้อีกตัวหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งไม่มา แล้วตัวที่มันอยากได้ก็ดันก็มาซะงั้น เออ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย